เมื่อวานหลวงพี่ไอ้
วันนี้วันที่11
ปักกามิ
มีนาคม 2563
ปากกามิ
เมื่อวานที่ว่าหลวงพี่ถามว่า ไอ้มิเนี่ยวัตมานาก็มี
ใช่ ลงวัตมนาหรือว่า
วัตมานาก็มีมิ
ลงอัจฉตมี
โอเค เนี่ยครับ อันนี้เรียกว่าขยาด
เออ
ขยาดส่วนมากจะเป็นกุมภาคครับไม่ใช่ส่วนมากแหละเป็นกุมภาคเลย
ครับ กลุ่มภาคเลย
ครับใช้เป็นกุมภาค ตัวนี้อันนี้ก็วัตนามาก็จะมี
ปิดกลุ่มภาคก็คือกริยาหลักในประโยค
กุมภาค ใช่ครับก็คืออยู่ไว้ปิดประโยค
ไว้ปิดประโยค
ทำหน้าที่ไว้ปิดประโยค คือกริยากุมภาค
คือตอนท้ายที่มันออกอะไรติตินิมิอะไรเงี้ย
ใช่ครับเนี่ยก็มาจากตรงเนี้ย
ติ ติอันติติธามิมะแล้วก็พวก
ครับเนี่ยก็คือเป็นจะเป็นเรื่องติอันติสิทามิมะคืออยู่ท้ายรูปประโยค
ย่อมโน่นย่อมนี่นะ
ข้างหน้าเอาอะไรมาใส่ก็ได้ครับเอาศัพท์อะไรมาใส่ก็ได้
อืม
เอาธาตุอะไรมาใส่ก็ได้นี่มีมะแล้วก็มีอะไรนะไอ้ปัญจมีก็มี แล้วก็ไอ้ตัวนั้น
อ๋อเหมือนตัวท้ายประโยคพาสีตาติอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า
ครับ ต้องดูว่าติอะไรนะติประโยคเลขไหนเปล่า <laughs> ต้องดูด้วย
อืม
โอเค
เลขในก็ไม่ใช่ อัน
ครับแล้วก็ไอตัววัตมานาเนี่ยถ้ามิ สมมุติเอากาลธาตุนะครับกาลธาตุ กาลธาตุ กาลธาตุ
กาลธาตุธาตุแห่งความธรรม
ไปแจกตามกาลธาตุไปจากแจกตามวัตมานาเป็นอะไรนะครับ
กาลติ
มันกโลติ
กโรติ
คือมันเอา
กโรติ
มันพืชเป็นโอ ใช่ไหมครับ
ครับ
กะโลติ
กโรติ
ที่เราเห็นกะโลติ
กโรติ
กะโลนติ กะ โลนติ กะโลสิ กะโลทะ
อืม
กะโลมิ
กโรมะ
กะโลมิ
โรมีไหม
กะโลมะ
กโรมะ
ครับ และตัวนั้นเนี่ยปักกามิทำไมไม่เป็นวัตมานาลองพี่ลองเช็คดู
ปากกามิ
ลองเช็คดูครับ
ปากกา
ปากกาติไง
ปกติปกติกัน
ปกติ
ปกติปกันติใช่ไหมครับไม่ใช่
ปกันติ
มันกรรมธาตุขออภัยครับ
ไม่ได้เลย
ปักกะมติใช่ไหมครับ
ปกมติ
ปักกะมติ
ปกามันติ
ปักกะมันติ
ปกะ
ปักกะมะสิ
มะสีปกะธรรมะ
ปัก กะมะถะ
ปะมะถะปะกะมิ
ปักกะ มามิใช่ไหม
ปะกะมามิปะกะ
มันไม่ใช่ปักกามิ
เออ
นั่นแหละคือความต่าง
มันคนละอย่างกัน
อ๋อปากกามามิ
มันไม่ใช่ปากกาไม่ใช่ปากกามิ
อ๋อมันต้องมีมามิด้วย
มีมาเพราะว่า
แต่นั้นมันเฉพาะก็เลยเป็น
อันนั้นมันเป็นเอียชตนีไง
มันอีกอันหนึ่งมันเป็น
มีงานหนึ่ง
อาคำ
ที่คุยว่าทำไมมันมิเหมือนกัน
อาขยะอีกข้อหนึ่ง
มันต่างกัน
ข้อ 7มั้งครับใช่ไหม พี่ลองเลื่อนมาหน่อย
อ๋อไอตัวนั้นใช่ไหม
ครับข้อ7เนี่ย
ปากกามิอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม
ข้อ6ข้อ6
หกใช่ไหมเนี่ยอี
อาชตนีอ่ะ
อาชตนี
เนี่ย
ใช่
ถ้าเป็นเอียชตนีมัน ปักกะ มิ
ปากกามิ
ปักกะมิ ถ้าแจกตามจริงก็เป็นปากกามีใช่ไหมครับ
กามีเป็นรัศ
ทีนี้มันบอกว่า เอียชัตนีเนี่ยให้ รัสอีเป็นอี
รัศ
คือเป็นหลักเลยคือก็คือ ไอ้มันให้แจกตามนี้แต่ว่าเวลาเราใช้อ่ะเราตัดอีออกเป็นอีให้รัสอีเป็นอี
อืม
ก็จะเห็นแต่มิมิอย่างเดียวไม่มีมี อันนี้ก็ปากกามิปากกามุงใช่ไหมครับ ปากกามิปากกามุงปากกาโม
ปากกา
ปากกามัทะ
มัทะปากกาอึงปากกามึง
ปากกามิง ปากกามหา
ปากกา ปากกามหา
คือง่ายๆก็แค่เอาไอ้ตัวเนี่ยไปใส่ตัวท้ายของธาตุที่เราจะแจก
ก็เป็นนักขยา
มันเป็นอะไรอะ ตอนแจกมันมีแจกสองอย่างไหมครับมีแจกของนามใช่ไหมพี่
ครับ
นามก็คือไว้แจกเหมือนกันเอาศัพท์นามไว้แจก อันนี้ก็
นามศัพท์
อาขยาตก็ไว้แจกแต่ว่าอันนี้ไว้แจกกลุ่มภาค
เป็นกริยา
ไว้แจกกลุ่มภาคแล้วก็ไออาขยาตมันก็จะมีประธานของมันอีกในตัวของมัน คือ ไอปฐมบุรุษเนี่ย ไอตัวนี้นะครับเอา อยู่ไหนเรามองไม่เห็น ไอตัวนี้ เอานามทั่วไปมาใส่ได้ ส่วนตัวนี้
ของท่าน
ครับถูกต้องครับตะวังกับตุมเหสองอย่าง
ตาวังตุมเห
เนี่ยเหมือนกันหมดเลยครับเนี่ยทั้งทุกวิภัตติครับปาโลกายัตตั้งแต่วัตมานาคือแบบเดียวกันเลยครับ
สำคัญเลย
ส่วนไออังมังก็เป็นมะกับมะยัง
ของเรา
มะ
ของกับพวกเรา
อาหังกับมะยัง
ครับ
ครับส่วนตัวไอตัวบนเนี่ย ปฐมบุรุษเนี่ยคือ
เอานามมาใส่เลย
ใช้นามมาใส่ได้
ปุริโส
ปุริโส ปุริสา
ปุริสา
อะไรก็ได้ได้หมดเลยครับ
ปุค โล
ครับ
ปุคลา
เข้าบทเรียน
โอเค
โอเคครับเริ่มที่โอ้โหประโยคยากเหมือนกันเนี่ย
โอ้ยเป็นถาดเลย ยิ่งกว่าเราอีก
ไม่ได้เดี๋ยว ง่วงนี่ไม่รู้เรื่องนะ
กาแฟช่วยได้
โอเคครับแปลประโยคนี้เลยครับหลวงพี่
ใช่
ประโยคนี้มี ไล่คือเวลาแปลคือ
ตัสมิง
ไล่มาแต่ด้านหน้าแปลตั้งแต่ด้านหน้าไป ทยอยไปเรื่อยๆ เจอตัวไหนก็แปลตัวนั้นไปก่อนโดยหลักการนะครับ นี่ตัสมิงสมเยกรัสตมี
อ่า
ในสมัยนั้น
ในสมัยนั้น
อันนี้สัทธาชัวเป็นยังไงก็เป็นประธาน
อันว่าพระศาสดา อันว่าพระศาสดา
มันว่าภาษาตดา
พระศาสดา เออดีเว้ย
สัทธาอันว่าภาษาตานี่เป็นประธาน หลวงพี่ลูกน้ำมันอยู่ไหนนี่
ลูกน้ำอยู่คันตวา
เจอ
กันตวา
ไปแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ลูกน้ำมันแค่ขั้น ประโยค
อ๋อลูกน้ำเหรอ
ประโยคคุมภาคมัน
ยังไม่จบใช่ไหมอย่างงี้
ยังไม่จบไหมแสดงว่ายังไม่จบ
อ๋อมันจบมันตรงที่
ตัวนี้ใช่ไหม
วิมโนเลย
โนเลยมาโนเลยปยมาโนเลย
มโน เดี๋ยวเราไปไล่ไปก่อนแล้วกัน สถานว่าภาษาตดา ตัวต่อไปครับ
ปวัต
ปวัต
ปวติตะปวรธรรมจักโกผู้มีจักคือธรรมอันประเสริฐ
วันประเสริฐ
อันให้เป็นไปทั่วแล้ว
ไอ้นี่ทำไมมันแปลตรงตัวมันไม่ได้จากหลังมาหน้า
อ๋อคือวิเศษณะมันอยู่หน้าก็ได้อยู่หลังก็ได้ครับ
อืม อืม
แต่ว่าเวลาอยู่อ่ะมันต้องอยู่ใกล้กันนะไม่ใช่ไปอยู่ <laughs> เนี่ยถ้าแบบเนี้ย
อ๋อ มันเหมือนมันแปลตามตัวเลย
ใช่ครับก็คือมันมีหน้าอยู่หน้าก็ได้หรือว่าเนี่ย
อืม
ปวติตะมาอยู่หน้าสถาก็ได้ครับ
แต่ว่ามันแปลไม่เข้าใจเนี่ยถ้าขึ้นก่อนมันแปลไม่เข้าใจไม่ถึงว่าถ้าเอาผู้มีจักรคือธรรมอันประเสริฐอะแล้วมาอ่านว่าพระศาสดามันจะไม่เข้าใจไงก็เลยต้องแปลแบบนี้
ครับ ครับแต่ว่าในความเป็นจริงคือเวลาแต่งครับมันก็เอามาใส่ได้ครับเนี่ยมาใส่อยู่หน้าเนี่ยผมมาแต่งเอาตัวเนี้ยมาไว้หน้าตรงสถาก็ได้ครับ
ใช่ไหมครับ อ๋อ
มันแต่งเป็นแต่งได้สองแบบ
อืม
ก็ถือว่าได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน ครับ
อืม
ก็คือในเนี้ยในหนังสือเนี่ยคือมันไว้หลังก็คือ แล้วสังเกตยังไงว่ามันเป็นวิเศษณะของสัทธา ก็มันมี
ก็
นี่ครับมันมี
โก
ลิงวจนะวิพัฒน์
เหมือนกันเขาเหมือนกัน
เหมือนกับตัวประธานอันเนี้ยก็เป็นโกถ้าเป็นกาเนี่ย
โกต้องเป็นโก
ถ้าเป็นกานี่เดาเลยไม่ใช่เพราะมันไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็น ใช่เพราะว่ามันเป็นปฐมบุรุษ เป็นปฐมบุรุษ
เพราะมันเป็นดอกทั้งหลาย
ครับ
เพราะสัทธามันเป็นเอกวจนะ
อ่า เป็นนั้นว่าพระศาสดาเข้ากับโก
คืออะไรตัวที่เป็น เอกวจนะ ถ้าประธานเป็นเอกวจนะหรือว่าตัวอะไรก็แล้วแต่เป็นพหุวจนะถ้าตัวนั้นอ่ะมันอยู่ใกล้ประธานแล้วก็มีลิงวจนะวิพัฒน์เหมือนกับประธาน ก็แสดงว่าให้เดาว่าตัวนั้นอ่ะเป็นวิเศษณะ วิเศษณะก็แปลออกผู้ถ้าเป็นคนก็ออกผู้
อืม
ถ้าเป็น สิ่งของหรือว่าอะไรก็ออกอัน
อัน
ครับผู้มีอันออกได้เลยครับ
ผู้มีอัน
อันนี้ก็สัทธาอันว่าพระศาสดา ผู้ มีจักคือธรรมอันบวร อันให้เป็นไปทั่วแล้ว
อันนี้
แล้วก็แปลตัวต่อไปครับ
กันตวา
คันตวาไปแล้ว
ไปแล้ว อนุปุ
อนุปเพนะ
เพนะ
โดยลำดับ
โดยลำดับ
แล้วก็ตัวต่อไป
มาที่
แล้ว
อ่า
เสด็จนะ กาลิเตป่ะ
ลองเดา
เสด็จมันต้อง
มีกริยาในว่างไหมครับ
เสด็จไปวิสเชตวาใช่ป่ะ
อันนี้สมมติว่าเราดูนะเราดูเราไม่รู้ เราอาจจะเดาว่าเป็นวิสัชเชตวา
อ่า
เพราะว่ามันเป็นกริยาในว่างใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วหลวงพี่ลองไปดูดิไปแล้วโดยลำดับ วิสัชเชตวา สละแล้วใช่ไหมครับสละแล้ว ซึ่งทรัพย์ มันไม่ได้ความหมายนี่หว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ว่าไม่ใช่แล้วอ่ะ ตอบไม่ใช่ก็
ผมว่ายาวเลย
แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมครับ
วิหารติก็ไม่ใช่
เนี่ยในภาษาไทยมันบอกอยู่
วารติ
เอาเราคิดว่าเราไม่รู้บาลีเราต้องดูภาษาไทยอยู่แล้ว
อืม
พอเรามันบอกว่า
อันนั้นวิสู่วิหาร
โดยลำดับมันว่าย่อมประทับอยู่
วิหารไงในมหาวิหาร
ย่อมประทับอยู่ก็วิหารติใช่ไหมครับ
เออ ใช่
ในมหาวิหารชื่อว่าเชตวันก็เชต
เชตวน
วนมหาวิหารี
วิหารเร
วิหารเนี่ยเชตวัน
น่าจะไปสุดท้ายเลยอ่ะ
ย่อมประทับอยู่ในมหาวิหารชื่อว่าเชตวัน
ครับ ชื่อว่าเชตวัน
เออ
แล้วก็ อันมหาเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณฑิกะ
ก็อนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีนา
อนาถเป็น เศรษฐีนา
อ่า
เลย
วิสัชเชตวาสละแล้วคือศัพท์ว่า
วิสัชเชตวา
วิสัชเชตวาสละ
วิสัช
สละ
แล้ว
วาสละแล้ว
แล้ววิสัชเชตวา
ซึ่งทรัพย์
ซึ่งทรัพย์
มีโกฏ54
54เป็น
จตุ
โกติ
ประมาณ
ปัญญาสะ
ธนังจตุปัญญา
ซึ่งทรัพย์มีโกฏ
จตุปัญญาสะ
สโกติธนัง
54 เป็นประมาณ
โกติ ธนังมีซึ่งทรัพย์มีโกฏ54เป็นประมาณ แล้ว ยังนายช่าง ให้กระทำแล้ว จาก
อืม
กะลิสิ พี่งงไหมตรงนี้
มันยืมนายช่างออกมาอะไรสักอย่างนะ
เฮ้ยมันเหมือนเคยเรียนไปแวบๆนะ
ใช่
ใช่ใช่ก็เหมือนในตัวนั้นอะคล้ายๆกันอะคือ
ไม่พี่จอยเคย
เออ เออแต่จำมึนนะเนี่ย
ให้เราแปลแล้ว คุ้นๆอยู่เหมือนกับว่าไอ้นายช่างมันแฝงมันต้อง
ตกลงว่าใครเป็นคนทำอ่ะนายช่างต้องเอา
เออคล้ายๆว่าต้องมีคนทำก็ต้องมีนายช่าง
คือแบบ ในเรื่องความนี้มันบอกว่าพระศาสดาเนี่ยเสด็จไป โดยลำดับแล้วก็ประทับอยู่ในมหาวิหารเชตวัน
อืม
ที่อนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ย
คนสร้าง
สละทรัพย์
สร้างไว้
สละทรัพย์ สละทรัพย์จำนวนเท่านี้เนี่ยแล้วใช้นายช่างให้กระทำก็ถูกแล้วนี่
ครับ
ก็ไม่ได้สร้างเอง
ใช่
<laughs> ถูกไหมครับ ก็ความหมายเป็นอย่างนี้
แต่ว่ามันต้องรู้ว่าเป็นนายช่าง
ใช่ ก็นายช่างอยู่แล้วพี่จะใช้ใครอ่ะ ก็ใช้นายช่างไง
แต่มันไม่มีศัพท์ที่แปลว่าช่างโดยตรงใช่ไหม
อืม เอ้ยมีเอ้ยผมดูในศัพท์แล้วอะไรเนี่ยเดี๋ยวหาแป๊บนึง นายช่าง
มันแฝงไว้
อันนี้ศัพท์วิเคราะห์เหรอ ลืมศัพท์เหมือนกันนะ
เออวันนั้นก็หาไอ้ศัพท์นี้กันอยู่นะ
อืม
<laughs> ของมันไหนช่างเนี่ย
พี่จอยติดไว้ก่อนไหม
กลุ่ม
เดี๋ยวอันนี้แหละ
นายช่าง
ปฐมาเราทำ
search ลอง search ดูได้ไหม search ดูผมก็ลืมละ
นายช่าง
เดี๋ยว
นี่นายช่างก็ ลืมแล้วศัพท์
ปฐมาเอ้ยผมจดไว้นะเดี๋ยวแป๊บนึง หนังสือนี่แหละ
นายช่าง กุมภกโรก็ไม่ใช่นายช่างช่างไม้นายช่างช่างอะไร นายช่างโอ้ช่างช่างอะไรช่างไม้ อ๋อโอเครวบแล้วนั่นก็แล้ว ไง two in one จบ แป๊บนึงพี่แป๊บนึง ไงมันมีหนังสือตัวนี้อยู่
Google สื่อบาลี
นี่ของปริยัติ
เดี๋ยวนี้ Google มีทุกอย่าง
อืม
ปึ๊บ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 
อยากรู้อะไร ทำให้การเรียนบาลีง่ายขึ้นนะตั้งแต่มี
เออใช่สมัยก่อนนี่ต้องไล่กันสมัยนี้ค้นปั๊บเจอเลย
อืม
Google ช่วยแปลให้เยอะ
หนังสือ two in one โอเคเอา สองภาษานี่มันสองภาษานี่หว่า ไม่ใช่ เสือบาลี เยอะไปสอง
เหมือนกับจดไว้เปล่าวะจำไม่ได้ละก็จะหาไม่เจอได้ก่อน
วันนั้นไปไหน วันนั้นใส่ไปแล้ว หนังสือบาลี
เหมือนพี่จอยบอกว่ามันต้องนึกว่าต้องมีคนทำแล้วก็ต้องจำหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แต่ศัพท์เฉพาะมันก็มีคำว่าช่าง
ก็จำได้จำว่านายช่างไงพี่คือถ้าเราจำว่านายช่างแต่จะรู้ว่า
หัตถาปะอะไรสัตถาปะไม่ใช่
อ๋อโอเคเนี่ยเจอแล้วนี่เราก็ไปหา ยกศัพท์ภาคหนึ่งโอเคครับ
ร้อนเรากินชาไหม เอาหนาวอยู่กินชาร้อนเลย
หืม
โอเคหลวงพี่ ได้แล้ว
ในช่วงอากาศร้อนๆนี่มดไม่รู้มาจากไหน อากาศหนาวหายหมด
เออมันหลบนะ
อืม
เกตหน้าร้อนมันจะโผล่ขึ้นมาน่ะ
ไม่รู้มันอยู่ได้ยังไง มันขุดรูอยู่แน่
อืมใต้ดิน มันไม่โผล่มา
เออดูสี
โอเคหลวงพี่เจอแล้ว อืม รักษาได้ก็ดีถือว่าได้แล้วซึ่งบทอื่น โอเคเจอแล้ว ครั้งนั้น
บุคโลอ่ะ ไม่ใช่ยังบุคคล
อ๋อในนี้มันแปลว่ายังบุคคล เออจริงยังบุคคลก็ได้เนี่ย
อืม
เพราะนายช่างมัน
บุคลัง
นายช่างมัน ไม่รู้ช่างอะไรเนี่ย
อืมครั้งที่แล้วก็รู้สึกหาไม่เจอหรือไงเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเหมือนพี่จอยนั่นบอกว่าติดไว้ก่อนหรือเปล่า
เออนะก็เลย บุคลังอ่ะโอเค
แล้ว
ได้อยู่
บุคคลอ่ะ
บุคคลค่อยมา
ได้อยู่
โอเค
โอเคก็แปลว่ายังบุคคลได้อยู่ครับได้ไม่ได้ผิดอะไร
บุคลัง ยังบุคคลใช่
ยังบุคคลให้กระทำแล้วอย่างเงี้ย
โอเค ประทับอยู่เอาพี่เริ่มใหม่นะ
ครับ
เมื่อกี้ไปแล้วโดยลำดับแล้วก็ประทับอยู่แล้วในมหาวิหารชื่อว่าเชตวัน
ในมหาวิหารชื่อว่าเชตวัน
การิเต กาลิเตเนี่ยมันเป็นวิเศษณะของ เชตวนวิหารีครับ
อืม
วิเศษณะเนี่ยมันจะมีรูปเหมือนกันเลยเต
เตเร
เล ครับ
ลิงวจนะวิภัตติคล้ายกัน
เหมือนกันเลย คือแล้วก็มันอยู่หน้าด้วยคืออยู่หน้ามหาวิหารี
อืม
คืออยู่หน้า ก็คือแสดงว่าเป็นวิเศษณะของตัวนั้น ที่ตัวเนี้ยมันไม่ได้แปลแล้วจบเลย สมมติว่าเชตวนวิหาเล มหันเตอ่ะ มหันเตเป็นวิเศษณะได้ไหมครับ
มหันเตเป็นได้ครับ
ครับ มหันเตในมหาวิหารเชตวันอันใหญ่
มันใหญ่ใช่
ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจบเลย เพราะว่ามันเป็นนามทั่วไปเป็นคุณนามทั่วไปครับแต่กาลิเตเนี่ย
อืม มันเป็นกริยา
มันเป็นใช่มันเป็นกริยาครับมันเป็นตาปัจจัย
ต่อปัจจัย
ทีนี้ตาปัจจัยเนี่ยมันไม่ได้แปลจบว่าในมหาวิหารเชตวันกาลธาตุใช่ไหมกระทำแล้วใช่ไหมกระทำแล้ว
อืม
มันไม่ได้ความหมายเลย
อืม
กาลิเตมันเป็นตาปัจจัยมันต้อง
ต้องอะไร
โยกคำว่าอันมา
อืม
อันอะไรก็ได้อันบุคคล
อืม
อันสัตว์ อันพระราชา
อ๋อความหมายเลยต้องเอาบุคลังมาช่วย
ครับไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวฟังก่อนพี่
คนละ
มันต้องโยกอันขึ้นมาก็คือนี่ไงมันโยกให้แล้ว
อ๋ออนาถา
อนาถาบิณฑิกาเศรษฐี
อ๋อโอเคเป็นผู้กระทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับอัน
อืม อัน
อนาถาบิณฑิกาเศรษฐี
อ่า มหาเสธินา
อนาถาบิณฑิกามหาเศรษฐีนา ทีนี้ตัวเนี้ยมันมีกริยาอีกคือไม่แปลจบไปเลยอนาถาบิณฑิกาเศรษฐี กริเตให้กระทำแล้วมันมีตัวกริยาอีกก็คือแปลกริยาในระหว่าง ที่อยู่ในบรรทัดเนี้ยให้จบก่อน
อืม
อนาถาบิณฑิกาเศรษฐี อนาถาบิณฑิกาเศรษฐีสละแล้ว ซึ่ง ทรัพย์มีโกฏ54แล้วก็ยังบุคคลให้กระทำแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
ยังบุคคลให้กระทำแล้ว
บุคลัง
ทำไม ยังบุคคลออกมาได้ยังไง ยังบุคคล เมื่อกี้การิเต การิเต การิเตมันเป็นตาปัจลงตาปัจจัย ตาปัจจัย มันเป็นกรรมครับกรรมวาจก
อ๋อต้องเลยต้องเอาอันมา
ใช่ครับกรรมวาจก แต่เนี่ยมันไม่ใช่กรรมวาจกมันเป็นเหตุกรรมวาจก
อ๋อ
ถ้ากรรมวาจกมันจะแปลว่า อะไรนะพี่อันว่าข้าวสุก อันพ่อครัวหุงอยู่ใช่ไหม
เอออันพ่ออันผู้
ข้าวสุกสูโท
พ่อครูไม่อยู่ สูโทโอทนัง
ไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่ดิอันนี้มันเหตุอีกมันอีกแบบอะไรนะโสอะไร
สูเทนะ
โสเทนะ
โอทโน
โอทโน
เจเตครับ
จิยเต
ข้าวสุกอันพ่อครัวหุงอยู่
เหตุ อันนี้เป็นโหตุเหกรรมวาจกใช่ไหมครับ
ครับเป็นเหตุกัมมวจก
สามิเก สูเทนะ
พี่เอาตัวอย่างในหนังสือมา
โอทโน ปาจาปิยเต
ปิยเต สูเทนะ โอทโน
อันนี้ของเหตุกรรมวาจกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
สา มิ สามิเกนะ สูเทนะ
สามิเกนะ
มิ เกนะ สูเทนะ
สูเทนะ
โอทโน
โอทโน
ปาจาปิยเต
ปา
จา
จาปิ
ปิยะเต
ยะเต เข้าสุก เฮ้ยครบเหรอมีครบป่ะเนี่ย
ครบครับ
เข้าสุกอันนาย สูทางเปล่าสามิ
สามิเกนะสูเทนะโอทโนปาจาปิยเต
ปาจาปิ มันทำไมเป็นสูเทนังเนี่ย
ถูกละ
ข้าวสุกอันนาย ยัง หรือใช้พ่อครัวให้หุงอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่สมมติผมเปลี่ยน นี้เป็น ลิเต
คาริเต
อันนี้ไปเอา ไม่ต้องเอาความนะข้าวสุก อันนายยังหรือใช้พ่อครัวให้
หงอยู่
ทำอยู่
กระทำ
ทำอยู่ให้กระทำ
อันนี้ไม่ได้เอาความหมายนะคือให้เห็นภาพว่า
ครับ ให้กระทำ
ให้กระทำ
ถ้ามีเตมาก็ใส่ตรงนั้นเข้าไป
ครับ ครับ นั้นเหตุกรรมวจกเนี่ย จุดสำคัญคือมันมีประธาน แล้วก็ กรรม
กรรม เหตุ กรรมเหตุกรรม
เอาอันนั้นพี่ เอามากรรมทำไม กรรมแล้วก็ คุมภาค
เหตุกรรมคุณภาค
อันนี้เป็นเลขอันนี้ไปกี่ตายอ่ะ อะนะ วิหิตะ กัตตา แล้วก็ ยัง
ยังได้มาจาก กุมภาคเหรอครับ
ใช่ครับโยงมาจากคุมภาค
อ๋อ
นั้นก็คือเมื่อกี้เอาประโยคเมื่อกี้นะพี่
ครับ
อะไรนะสู
สามิเกนะ
เอาโอทโนมาอยู่นี่อ่ะโอทโน
สูเทนะโอทโนปาจาปิยเต
สา มิเกนะ
สามิเกนะสูเทนะ
เดี๋ยวผมเอาผมแต่งแบบนี้ดีกว่านะ
ได้พี่แต่งเลย
โอทาง
อันนี้มันประโยคสูตร
ปา จาปิยะเต หลักสูตรของเหตุกรรมคือมีประธานอนาพิตากตาก็คือที่แปลว่าอัน ออกมาจากคุมภาคครับ
คุณภาค
แล้วก็ต้องมียัง
ออกมาจาก
หมายถึงว่ายังก็คือการ
อาขยาต
ใช้คน ใช้ใครก็ได้ครับ ยังก็ออกมาจาก คุมภาค
คุณภาค
ครับนั้นเวลาสรุปก็คือ เข้าสุข อันนาย ยัง หรือใช้ให้พ่อครัวให้หุงอยู่ แต่ถ้าเป็นเหตุกัดเนี่ยมันจะไม่มีคำว่ายัง ขอไป เหตุกัดตัวอย่างว่าอะไรนะพี่
เหตุใช่ไหมครับ
สามิโกสุทังโอทนังปาเจติ
อันนี้
นายยังพ่อครัวให้หุงอยู่ซึ่งอสุขใช่ไหมครับ
ครับ
นายังพ่อครัวให้หุงอยู่
ถ้าเป็นเหตุกัดมันจะไม่มีอนะพิหิตกตาที่แปลว่าอัน
อ๋อ
ต่างกันนะพี่ พอเข้าใจไหมครับ
ลึกซึ้งลึกซึ้งเข้าไปอีก ไม่มีคำว่าอันแต่ยังมีคำว่ายังอยู่
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยว อันใหม่ดีกว่า อันนี้เหตุกัตตุ เอาอันนี้
เราสังเกตที่ยะเตป่ะฮะ
เหตุกรรมจริงใช่ครับ อันนี้ความจริงคือสังเกตที่คุมภาค เหตุกรรม อันนี้ถ้าเหตุกัดเนี่ย พ่อครัวหงอยู่ พ่อครัว นายยังพ่อครัวให้อยู่ซึ่งข้าวสุกใช่ไหมครับ
นายังหรือใช้พ่อครัวให้หุงอยู่ซึ่งข้าวสุก
สามิโก
สูทังสูทังโอทนัง
สูทัง
ปาเจติ โอทนังปาเจติ
สูทังใช่ไหมครับ
สูทังโอทนังปาเจติ
โอทนัง ปาเจติ
ปาเจติอันนี้เหตุกัดนะครับ
เหตุกัดอันนี้เหตุกัดครับ
ใช่
ถ้าเป็นเหตุกรรมก็
สามิเกนะ
สามิเกนะ
สุเทนะโอทโนปาจายปิยเต
สามิเกนะ
สุเทนะ
นายยัง นายยังหรือใช้พ่อครัวให้อยู่ซึ่งข้าวสุก อันว่าข้าวสุกอันนาย ยังหรือใช้สามิเกนะ สู เท มันเป็นทำไมเป็นสูเทนะนะงงเอาสูทาง โอทโนใช่ไหมพี่
ครับ
ปา
โอทโนปา
จา
จาปิยเต
ปิยะเตครับ ก็คือ ถ้าเป็นเหตุกัดมันจะไม่มีคำว่าอัน มันจะบอกว่า นายยังพ่อครัวให้หุงข้าวสุก แต่ถ้าเป็นเหตุกรรมเนี่ย มันจะเอา ข้าวสุกมาเป็นประธาน คือมันบอกว่าข้าวสุก อันนาย ยัง พ่อครัวให้หุงอยู่
เหตุกะไม่มีอันแล้วก็เหตุกรรมอะไรนะ
ไม่เหตุกัดไม่มีอันครับ
และเหตุกรรมอะไรนะ
เหตุกรรมจะมีอันเข้ามา
จะมี อัน เข้ามา
ทีนี้ในประโยคบาลีเราสังเกตตัวไหนพี่ว่ามันมีอันหรือไม่มันปิยเตหรือว่าอะไร
คือวิธีการครับ สังเกตคุมภาค ปาเจติเนี่ย ปาเจติ
ปาเจ อืมกับปา
มันเป็นกรรมไม่ได้
อ๋อ
พูดง่ายคือมันโยกอันไม่ได้ครับปาเจติตัวนี้เนี่ย
อืม
มันโยกอันไม่ได้ แล้วก็สังเกตอีกทีคือมันจะมี ไอ้คำว่ามันเป็นมีหมวดทุติยวิภัตติ ที่เป็น บุคคล
อืม
ก็คือเรามีประธานมีทุติยวิภัตติ แล้วก็มี กรรมที่มารองรับสัตว์ที่เป็นคุมภาคอย่างเช่นตัวนี้เนี่ย
ครับ
มันมีพ่อครัว ที่เป็นทุติยวิภัตติแล้วก็มีประธานที่เป็นนายก็คือนายเนี่ยใช้พ่อครัวให้หุงข้าวสุกก็คือกริยาก็คือเหมือนหลวงพี่ สมมติหลวงพี่สมนึกใช้หลวงพี่ณัฐดนัยให้ไปชงชา
อืม
พระ สมนึกยังพระ
แล้วแต่ใน
ณัฐดนัย
ให้ไปทำอะไร
ให้ชงชา
ให้ไปชงชา
อืม
คือเป็นการใช้เหตุกะคือเป็นการใช้บุคคลอื่น
ให้ชงซึ่งชา
ครับส่วนเหตุกรรมก็คือใช้เหมือนกันแต่ว่า มันเอาชาเนี่ย มาเป็นประธานชาอันพระสมนึกยัง
อันที่ ยัง
ไปตั้งแต่ใน
พระดนัยให้
ให้ชง
ไป
ไปชงอยู่
ให้ไปแต่จงอยู่
ครับคือมันสลับกัน
อ๋อจะมีคำว่าอยู่เข้ามา
ไม่
มีอัน
อ๋ออันนี้คำว่าอยู่หมายถึงว่ามันแล้วแต่คุมภาคนะพี่คือแล้วแต่คุมภาคว่าออกตัวไหน
อ๋อแล้วแต่กลุ่มภาค อ๋อ ออกท้ายตัวไหนอยู่ย่อมจะถ้าวัตมานาก็ค่อยใช้
ออกท้ายตัวไหนแล้วแต่คุมภาค ใช่ครับแล้วก็มีหรือว่า
แล้วก็มีจักก็มี
ย่อมก็มี แล้วแต่คุมภาค
อ๋อโอเค
อันนี้คือสมมุติครับ อันในตัวนี้การ